ไม่กลับไม่ได้เหรอ
บอกแล้วไปหลอกมา
ย้อนแสง
หลอก หลอกเข้ามา
ด้วยเวลาดีใช่ไหม
กลางๆครับไม่ได้ซ้อมเลย สี่ครับ โดมสามเอ็ด
สามสี่
ไม่รู้เลยครับ
เออย้อนแสงจริง
พักนี่กันไหมครับหรือกลับ
ส่วนใหญ่พัก ส่วนใหญ่พัก
ที่ไหนเอ่ย
กมล
กมเจ็ดรามอินทรานะ
มีนบุรี
หน้าปั๊มปตท
ชื่อไปเดี๋ยวก็ไม่รู้บอกแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
ปั๊มปตทนี่ไง
ย้อนแสง
ย้อนแสงมาก ตุ้ยหน้ามืด
หมดเลยเหรอหมดเลย
บางส่วนก็กลับรถตู้ พรุ่งนี้มันหยุดมาได้เยอะ
ได้ พักผ่อนตามอัธยาศัยไม่ต้องรอเดี๋ยวจะไปหาไม่บอกว่าเดี๋ยวเขาเริ่มเก็บของ
จ้ะ วันนี้อากาศไม่เย็นเนาะ
กลางคืนดิกลางคืน
เจอนะ
เพิ่งมาวันนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
คืน
กลางคืนเนาะ
กลางคืนเนี่ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัดรองเท้าใหม่อ่ะ
แรงอ่ะแรง ลากอากาศ
เปรี้ยวเลยว่ะ ไม่กินตัวกินตัว
ไม่มีอะไรดีเลยนะเนี่ย
เอาลงเลยเนี่ย
โอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับ แต่งหน้าแต่งหน้า
ไม่ยืนไปข้างหลังมีสาวโคราชคนหนึ่งอ่ะ ไอ้เจ ไปตัดรองเท้ามาใหม่
หนูไม่คุยด้วยแล้วอ่ะ
โอ้ยแล้ว
ไม่รับดอก
ไปตัดรองเท้ามาใหม่
รับดอกเป็นดอก
ไหนขอดูแบบรองเท้าหน่อยดิ ไม่แล้วเขาบอกเปรี้ยวจะกินกินกินตัวอีกนะ
ไม่เอาข้างหลังได้ไหมอ่ะ
ดีแล้วพี่ก็หยอก
ลำการ หน้ามืดทุกเลยเด็กพี่ไม่ได้ซ้อม สามสี่สาม
พรุ่งนี้ไปตัดผมใหม่นะ
เฮ้ยพอเออหรือจะโกนผม